ขยายพันธุ์ตุ๊กตาไม้ให้ได้ต้นใหม่ ฟรีๆ แบบเยอะๆ จะมีวิธีการขยายพันธุ์อย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เพื่อนท่านใดที่มีต้นตุ๊กตาไม้อยู่ที่บ้าน อยากจะขยายพันธุ์ ก็สามารถทำไปพร้อมๆกันกับนกได้เลยค่ะ นี่เป็นแคคตัสตุ๊กตาไม้นะคะ เวลาที่เขาโตขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเป็นทรงยาวๆ ยืดๆ ปล่อยไว้ก็จะไม่สวย เพราะฉะนั้นเราจะเด็ดมาขยายพันธุ์กันค่ะ ก่อนที่เราจะเด็ดเขานะคะ นกแนะนำให้ใส่ถุงมือกันหนามค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้ก็คือ Opuntia อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ มีหนามเล็กๆตำมือได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ถุงนิ้วมือแบบนกก็ได้นะคะ ง่ายๆเช่นกันค่ะ เด็ดส่วนที่เป็นข้อของเขาออกไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นข้อเด็ดง่ายมากๆค่ะ เมื่อเราเด็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ได้แบบเรื่อยๆ แล้วเราสามารถชำต่อไปได้เรื่อยๆอีกค่ะ นี่นะคะ นกก็จะเลือกเด็ดข้อที่1ต่อจากข้อที่จมลงไปในดินนะคะ หรือจะเป็นข้อที่2ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เราเลยค่ะ ถ้าข้อที่แก่รากก็จะมาเร็วค่ะ นี่นะคะ ในหนึ่งต้นเราสามารถที่จะนำข้อที่มาจากต้นเดียวกันชำในกระถางเดียวกันได้เลยนะคะ บางคนบอกว่าหนามของตุ๊กตาไม้ไม่เป็นไร แต่บางคนอาจจะแพ้ได้นะคะ แพ้หมายความว่าตำแล้วก็เจ็บมือค่ะ แล้วเวลาที่เราจะบ่งออกมาเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต้นที่อยู่ในกระถางเราเลี้ยงต่อไป เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ สำหรับต้นแม่นะคะ ยังไม่ต้องรดน้ำให้โดนแผลค่ะ อันนี้เราสามารถแบ่งออกเป็น2ต้นได้นะคะ ถ้าเป็น2ข้อเนี่ยเราแบ่งได้เลยค่ะ เพราะว่าแต่ละข้อก็เหมือน1ต้นนะคะ ด้านบนเนี่ยเขาจะสามารถงอกออกมาได้อีกค่ะ ก็จะมีบางข้อที่ยาวไม่เป็นไรนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เราสามารถตัดครึ่งข้อที่ยาวมากเกินไป ให้เป็นอีกต้นหนึ่งได้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นปล่อยให้แผลแห้งสัก 3 ชั่วโมงนะคะ 3-4 ชั่วโมงพอ สำหรับตุ๊กตาไม้ไม่ควรปล่อยแบบนี้ไว้นานเกิน 1 อาทิตย์ค่ะ เพราะจะทำให้เขาเหี่ยวได้ง่ายนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นานต้นก็จะงอไม่สวยค่ะ ชำไปได้เลยนะคะ ใครที่มีกระถางแยกเดี่ยวก็แยกเป็นกระถางละ 2-3 ต้นได้อันนี้นกจะชำรวมกันไปค่ะ ใส่หินรองก้นกระถางหรือจะเป็นกาบมะพร้าวสับแบบนกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นฐานดามทุบก็ได้นะคะ จากนั้นใส่ดินปลูกลงไปค่ะ ดินปลูกก็ควรจะเป็นดินปลูกแคคตัส เพราะว่าจะปลูกมากกว่าดิน ปกติทั่วไปนะคะ จากนั้นเราสามารถปักชำลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เอาส่วนโคนที่เราเด็ดลงมาข้างล่างนะคะ มาชำ ง่ายๆนะคะ ปักลงไปได้แบบนี้เลย นี่นะคะ จริงๆเพื่อนสามารถแยก ให้เป็นกระถาง2นิ้วก็ได้นะคะ กระถางหนึ่งก็ใส่สักประมาณ3ข้อค่ะ สำหรับใครที่ต้องการแยกเพื่อที่จะขายหรือว่าจำหน่ายต่อไปนะคะ หรือใครอยากจะปลูกเป็นไม้ประดับ ไม้สะสมนะคะ ก็เลือกกระถางที่แบบสวยๆแบบของนกก็ได้นะคะ ปลูกเป็นไม้คอลเลกชันของตัวเองไปค่ะ นี่นะคะ ชำรวมกันได้เลยค่ะ ขึ้นทุกข้อที่เรานำมาชำนะคะ สายพันธุ์นี้ค่อนข้างรากมาง่ายด้วยนะคะ ทีๆได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าบาง อันเนี่ยงอแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นอันที่นกปล่อยไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ บางข้อนะคะ ข้อไหนที่งอเราก็สามารถเด็ดออกได้ค่ะ เด็ดให้เป็นข้อเดียวจะได้ตรงง่ายๆนะคะ ปักลงไปหมดเลยค่ะ จริงๆเราสามารถแยกได้หลายกระถางค่ะ จากนั้นสิ่งสำคัญเลยสำหรับสายพันธุ์นี้จะต้องโรยสารสตาร์เกิลจีค่ะ เพราะว่าเพลี้ยหอยเนี่ยชอบมากๆนะคะ เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะกำจัดยากค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองมีหนามนะคะ เราไม่สามารถจะไปลูบออกได้ โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนกคิดว่าติดอันดับที่เพลี้ยหอยชอบอีกหนึ่งสายพันธุ์ แต่ว่าความสวยของเขาก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ชอบนะคะ ก็เลี้ยงไป อาจจะไม่ได้เห็นดอกเพราะว่าต้องใช้เวลานานมากๆกว่าจะออกดอกนะคะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปสัก 5-10 เม็ดค่ะ พูดถึงเรื่องดอกนะคะ ต้องใช้เวลานานมากๆ เราต้องปลูกแบบอายุเยอะๆนะคะ แต่สำหรับสายพันธุ์นี้ส่วนมากน้องจะเด็ดมา เขาเรียกว่าเด็ดมาขยายเสียก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำให้เขาโต เพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าสายพันธุ์นี้มีดอกไหม ก็ตอบได้ว่ามีดอกค่ะ แคคตัสแทบทุกสายพันธุ์มีดอกนะคะ จากนั้นสิ่งที่ไม่ควรลืมเลยคือ หินโรยหน้ากระถาง จะช่วยพยุงลำต้นที่ยังไม่มีรากนะคะ ให้ตรงได้นะคะ อันนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าไม้ชำหน่อเนี่ยเขายังไม่มีรากนะคะ ยังไม่มีรากยึดกับดินนั่นเอง เมื่อเรารดน้ำลงไปเนี่ยต้นของเขาก็จะล้มได้ก็เสียเวลาในการปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ขยับเบาๆให้เข้ากันนะคะ จับให้เข้าที่ ให้เกิดความสวยงาม เอาที่เราต้องการเลยค่ะ สำหรับกระถางที่เพื่อนๆเห็นเป็นกระถางเก่านะคะ เป็นถ้วยเก่าที่นกนำมาเจาะรูก็เป็นรูระบายน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรรำไรค่ะ ห้ามโดนแดดจัด เพราะว่ารากยังไม่งอก จะทำให้ต้นของเขาฟีบไปเสียก่อนนะคะ จะสังเกตได้ว่าบางต้นฟีบเหี่ยว แล้วก็เป็นสีม่วงๆ อันนั้นคือแดดที่แรงเกินไปและแก้ยากค่ะ เพราะฉะนั้นแดดรำไรนะคะ จากนั้นเรารดน้ำได้เลย เพราะว่าเราผึ่งแผลไว้ครึ่งวันแล้วนะคะ โชยน้ำเบาๆอย่างที่ทุกคนเห็นทุก 3-4 วันครั้งค่ะ1 เดือนต่อมานะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีบางต้นที่งอกข้อต่อไปออกมาแล้วค่ะ ต้นไม่เหี่ยวไม่ยุบ แล้วก็มีข้อใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ย แสดงว่ารากเดินดีแล้วนะคะ ไม่ตายแล้วค่ะ เราได้ต้นใหม่เพิ่มขึ้น เป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะคะ ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ย ฟอร์มก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จากนี้อีกสัก1เดือน เราก็สามารถนำไปเลี้ยงรวมกับต้นปกติได้เลยค่ะทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้ต้นไม้ใหม่ฟรีๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกการเลี้ยงกระบองเพชร หรือว่าแคคตัสนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ